สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ GALE WICHYY นะคะ วันนี้ก็คือได้ฤกษ์มาถ่ายคลิปแล้วนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเครื่องสำอางออกใหม่เยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะเครื่องสำอางแบรนด์ไทยนะคะ ซึ่งแบรนด์วันนี้ที่เกลจะหยิบมารีวิวแบรนด์นี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ของเขาผ่านทางโซเชียลแล้วก็พวกทางโฆษณา ad ต่างๆนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่มีกระแสมาแรงตั้งแต่ในช่วงของปีที่แล้วจนถึงปีนี้เขาก็ยังไม่พักนะคะทุกคนก็คือออกของใหม่ไม่พักนะคะ ปกติแบรนด์นี้เนี่ยเราก็จะเห็นเขาออกมาในรูปแบบของพวกลิปเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งแบรนด์นั้นก็คือ Gala Camille นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะ ก็คือเขาเพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 4 นี้เองนะคะ อันนี้ก็คือเกลก็ได้มาก็คือหยิบมารีวิวเลยนะคะทุกคน เกลยังไม่เคยใช้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูกันพร้อมกันกับทุกคนเลยนะคะ ว่าแบบมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากอย่างแรกก็คือแพ็กเกจเขาก่อนจะมาด้วยความแบบเขียวมินแล้วก็ชมพูอ่อนแบบนี้นะคะ ซึ่งเกลเป็นคนที่ชอบแพ็กเกจหรือว่าแบบอะไรก็ตามที่มันเป็นสีเขียวกับชมพูมากนะคะ ทุกคนคือแบบเป็นคู่สีที่ถูกต้องมากนะคะ แล้วก็จะมีปั๊มนูนที่เป็นตัวแบรนด์โลโก้อยู่ตรงนี้นะคะ สีที่ตามมานะคะก็คือจะเป็นสีเบอร์ 01 นะคะ Rolly Light แกะออกมาฟรึบ จึงถูกด้านปะเนี่ย ซึ่งตลับเขาเนี่ยก็คือแบบน่ารักมากนะคะทุกคน เกลเห็นแบบตอนที่เขาลงรูปโปรโมทสวยมากอะทุกคนมันดูมีความแบบ เป็นเหมือนแบบพวก cushion แบรนด์เกาหลีอะไรอย่างนี้เลยนะเขาจะเป็นแบบทรงที่ไม่ได้เป็นทรงกลมเหมือนแบบมีความเป็นแบบหยดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็สีเนี่ยก็คือจะเหมือนตามกล่องเลยก็คือจะเป็นเขียวแล้วก็มีคาดเป็นสีชมพูบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีสกรีนลายตัวโลโก้ของเขาบริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งก็คือน่ารักมากนะคะ ตัวแป้งเขาเนี่ยก็จะเขียนว่าเป็นรุ่น Soft Matte Foundation Powder นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะให้มาทั้งหมด 10 กรัมนะคะ แล้วก็จะมาดูข้างในกันต่อ ก็ตลับเขาก็จะมีตัวให้กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปแล้วน้องก็จะเด้งขึ้นมา ก็จะมีลักษณะเป็นแบบจะมี 2 ชั้นนะคะเขาก็จะแยกเป็นแบบชั้นกลางเนี่ยก็จะไว้ใส่ตัวพับนะคะ แล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นส่วนของแป้งนะ ซึ่งตอนนี้ที่จับพับก็คือนุ่มมากนะคะ ทุกคนเป็นแบบมีความนุ่มแล้วก็แน่นเด้งๆหน่อย จะไม่ได้เป็นแบบฟองน้ำเบาๆ ด้านบนตรงนี้เขาก็จะมีกระจกให้เนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้แกะใช้เลยก็ มันก็จะมีตัวพลาสติกลอกออกมาก่อนนะคะ ลอกพลาสติกออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นกระจกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวแป้งนะคะ อันนี้เนี่ยที่เกลซื้อมาก็คือจะเป็นเบอร์ 1นะคะ ทุกคนค่ะเขาก็จะมีเป็นแบบปั๊มลายโลโก้ค่ะไว้บนแป้งเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองสวอชสีกันนะคะ สีที่เห็นด้วยตานี้เนี่ยก็จะมีความแบบเป็นติดชมพูนิดๆอะมันจะไม่ได้เป็นแบบสีแบบออกโทนเหลืองขนาดนั้นนะทุกคน มันดูเป็นแบบออกติดชมพูหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาลองสวอชที่หน้ากันนะคะ จะออกเป็นแบบดูไม่ได้เป็นแบบโทนเหลืองขนาดนั้นเหมือนพวกแป้งแบรนด์ไทยปกติที่เกลเคยใช้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นแบบออกติดชมพูนิดนึงแล้วก็มีความสว่าง ผิวเกลก็คือถ้าเกิดว่าเป็น cushion แบบพวก Laneige หรือว่าโทนเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะใช้เป็นเบอร์ N21 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสีเดียวๆกันเนี่ยก็เบอร์ 01 คือน่าจะใช้ได้นะคะทุกคน แล้วก็ในความรู้สึกที่แบบเอามือปาดไปนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าแป้งเขาเนี่ยก็คือมีความลื่นแล้วก็มีความนุ่มนะ มันจะแบบเบาๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าสดที่แบบสดแบบสดมากไม่มีอะไรอยู่บนหน้าเลยนะคะ ก็จะมีแต่พวกสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ เราก็จะใช้แค่นี้เลยนะคะ ทุกคนก็ใช้เป็นพับให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ แล้วก็อีกครึ่งหน้าเนี่ยก็จะลองใช้เป็นแปรงดูนะคะ ก่อนลงเนี่ยจะไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรมากนะคะ ก็จะมีในส่วนของพวกรอยแดงบริเวณแก้มตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ส่วนของหน้าผากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะ เกลก็คือเป็นผดฉ่ำอันนี้นะทุกคนเอาแล้วนะ จิ้ม 1 2 3เอาจากที่ตาเห็นตอนนี้ก่อนนะ คือมันจะมีความว่ามีความเบลอรูขุมขนได้นะคะ แล้วก็หน้าตอนนี้เนี่ยก็คือจะเนียนแล้วก็มีลักษณะ matte ความมันเนี่ยก็คือหายไปเลยนะคะ ตามสไตล์แป้งเวลาเราทาแป้งอะแหละจะเป็นความรู้สึกที่แบบมีความเบาๆหน้านะคะแล้วก็แบบมีความสบายผิวมากนะคะ วิธีการลงแป้งแบบแป้งพับของเกลนะคะ เกลจะปาดนิดนึงแล้วก็กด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 ส่วนของรอยแดงใต้ตาบริเวณตรงนี้นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันก็ดูดีขึ้นได้อยู่นะทุกคน ประมาณนี้สำหรับชั้นแรก ความรู้สึกจากที่เกลดูตัวจริงตอนนี้ในกระจกนะ จะมีความว่าปกปิดเนี่ยจะไม่ได้แบบปกปิดตึบขนาดนั้น จะมีความเบาๆ แล้วก็พวกรอยแบบแดงๆอะไรเงี้ยจะจางลงนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ปกปิดแบบถึงขนาดขั้นที่ว่าแบบการลงแบบพวกรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ปกตินะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเกลว่าก็โอเคนะคะ เพราะว่าแบบ texture ผิวตอนนี้เนี่ยก็คือมีความแบบ matte แล้วก็สบายผิวมากๆค่ะ เหมาะกับช่วงนี้สุดๆ เพราะว่าอากาศร้อนมากทาอะไรก็คือหน้าหยาง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเกลจะลองบิวเพิ่มนะคะ ในส่วนของพวกบริเวณใต้ตาแล้วก็ตรงที่เป็นพวกรอยแดงนะคะ ว่ามันจะแบบปิดขึ้นมาได้เท่าไหร่ โอเค มาแล้วนะคะอีกหนึ่ง layer อันนี้ก็จะเป็น layer ที่2นะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าเนี่ย matte มากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบมีรอยแดงเล็กๆอะไรเงี้ย เกลว่าประมาณนี้ก็โอเคเลยนะสำหรับเป็นแบบวันสบายๆที่แบบอาจจะแค่แบบออกไปกินข้าวช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็มีความสบายผิวอยู่นะ ถ้าเทียบ2ด้านเนี่ยด้านที่ยังไม่ทาเนี่ยก็จะมีความแบบ glow อยู่ แล้วก็ด้านที่ทาแล้วเนี่ยก็จะมีความ matte ไปเลยนะคะ ส่วนของเปรียบเทียบพวกใต้ตานะความเนียนแล้วก็สีดูจางลงนะเดี๋ยวอีกข้างนึงเนี่ยเกลจะลองใช้เป็นตัวแปรงปัดแป้งดูนะคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาเกลใช้เกลน่าจะใช้เป็นแบบอย่างนี้แหละ เป็นตัวแปรงปัดแป้งแล้วก็ปัดทั่วหน้า เหมือน feel แบบแค่เซตพวกแบบ blush on หรือว่าคอนซีลเลอร์ต่างๆ จะชอบให้แบบมันบางๆมากๆเลยจะไม่ได้เป็นคนแบบว่าแต่งหน้าเยอะขนาดนั้น ในแบบวันปกติอะไรเงี้ยนะ โอเค อันนี้จะเป็นชั้นแรกที่เราใช้เป็นแปรงปัดแป้ง ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่า texture ผิวของฝั่งแปรงเนี่ยเกลคิดว่าเกลชอบมากกว่าฝั่งที่ใช้พับนะคะ เพราะว่ามันดูเบาผิวเนี่ยก็คือจะยังมีแบบเป็นแสงอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆจะยังไม่ได้แบบ matte สนิทนะคะ มันจะโอเคกับคนที่ไม่ได้ต้องการจะปกปิดอะไรมาก แล้วก็ต้องการเป็นแบบวันสบายๆแล้วก็ผิวเนี่ยก็จะยังดูแบบมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ คือจริงๆข้างเนี้ยถ้าเกิดทาแค่ชั้นเดียวเลยผิวเนี่ยก็จะดูมีความเป็นแบบผิวอยู่นะ ซึ่งสำหรับคนที่แบบชอบแต่งหน้าเบาๆ แต่ว่าอยากจะปกปิดใต้ตาเดี๋ยวเกลก็จะลองใช้เป็นตัวพับนะคะ ก็จะ ปิดในส่วนของพวกใต้ตาแล้วก็รอยแดงต่างๆ ซึ่งข้างนี้เนี่ยเกลก็จะมีในส่วนของรอยสิวบริเวณตรงนี้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองปาดให้ดูกันว่าแบบมันยังไง ก็จะเข้ามาใกล้ๆนิดหนึ่ง ตรงนี้นะคะทุกคน มันก็ดูมีความจางลงเยอะเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นผิวที่ได้นะคะ เดี๋ยวเกลก็จะไปแต่งหน้าเพิ่มแบบปกติที่เกลแต่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ
I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I.
มาแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นหน้าที่แต่งมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ วันนี้ก็คือไม่ได้แบบไปไหนอยู่แค่ในห้องนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบทดสอบแบบอะไรมากมายขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบว่าออกไปข้างนอกไปเจอแดดแบบ 40-40 องศาในตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ คิดว่าสำหรับใครที่ทำงานหรือว่าออกไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้อยู่ในห้องแอร์แล้วก็ไม่ได้เจอแดดไม่ได้เจอความร้อนอะไรมากเนี่ยก็น่าจะโอเคนะคะทุกคน โดยรวมเนี่ยก็คือยังดูดีนะคะ หน้าคือยังไม่ drop นะคะแล้วก็ดูผ่องมากนะคะ ซึ่งสำหรับการทดสอบแบบแค่1ชั่วโมงในห้องแอร์อะไรเงี้ยอาจจะแบบยังตอบไม่ได้มากนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาลองให้ดูกันแบบ feel feel joy joy นะคะ ก็จะได้ finish ผิวประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากลองเนี่ยก็สามารถไปตามมาลองได้นะคะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวแป้ง Gala Camille ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องเกลได้นะคะทุกคน วันนี้เกลก็ไปแล้วนะคะ เจอกัน ใหม่คลิปหน้าค่ะ
Just comes out right when I'm with you, with you.
ทุกคนบ๊ายบาย
I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. It's not logical.